วันนี้นะคะโรสพามาร้าน Beef House นะคะ Yakiniku นะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะร้านเนื้อย่างปิ้งย่างนะคะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
เป็น ค่ะ
นี่เราจองโต๊ะกันมาก่อนนะคะ ก็เลยโต๊ะข้างหน้าเลยนะคะ
ได้
เป็นร้านเล็กๆนะคะ มีไม่กี่โต๊ะนะคะ แนะนำว่าให้จองโต๊ะมาก่อนดีกว่านะคะ
จอง
นี่คือเนื้อค่ะนี่คือลิ้นวัวนะคะ
นี่
คือของดีของเด็ดของที่นี่เลยนะคะจากนั้นนะคะ
ละ
เราก็ทำการย่างกันเลยค่ะ ที่นี่เป็น à la carte นะคะสามารถสั่งได้อย่างที่เราต้องการเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเราทานอะไรก็คือสั่งได้หมดเลยคุณพ่อขอเป็นลิ้นวัวคนแรกเลยนะคะ
ทาน
อร่อยมากๆเด้งๆนะคะ แบบว่ากินไปหลายชามมากเลยค่ะ และนี่ก็คือเป็นเนื้อหมูนะคะ หมูสามชั้นนะคะ
ค่ะ
โรก็สั่งมาด้วยนะคะ แล้วก็มีเห็ดย่างนะคะ
เอ่อ
ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองลิ้นวัวกันนะคะ ว่าแบบรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
อันนี้คืออะไรฮะ เปิดรสสัมผัสด้วยลิ้นนะฮะ
คือเป็นเมนูที่ recommend เลยนะคะ ถ้าใครมากินร้านนี้อย่าลืมสั่งนะคะ ลิ้นวัวนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะคุณทอมมี่จะกินสาหร่ายนะคะหมูหรือเนื้อไม่แน่ใจ
ค่ะ กิน กับ
เดี๋ยวลองดูแล้วนี่ก็เป็นไอศครีมนะคะ ได้กันมาตอนจบนะคะ อิ่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็ให้กันคนหนึ่งถ้วยนะคะ
คนละ
อร่อยมากๆเลยค่ะ มื้อนี้ถ้าใครมาพิษณุโลกอย่าลืมแวะมาทานนะคะ
ก็
recommend เลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ